เดี๋ยวทำการตอกสลักใหม่กันครับ ตอกสลัก แท็กใหม่
น้องอ่ะ ทำฝั่งนู้นอ่ะ ทำเดิน รอฝั่งเดียวอ่ะ ไปเด้อ เอา
สูตรจันลบ
ได้ไหม ไปยังอ่ะ สี่ เอา เนี่ย เอา เรียบ
เดี๋ยวกี้พันดิ
ลูกเกี่ยว ไปลูกนกกี่ลูกในของใครน้อง
เดี๋ยวลองกี้พันเดียว
เอา เงียบ นี่มาเอาฟันมาเย่ๆตรงนี้หน่อย เอาตัวนี้แหละ ตามหน่อยวิ่งมา
อยู่ตามนู่นตามนู่น
ไม่
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ไม่ถึง
ขึ้นอีก นะ อีก ยังจะบานไว้บาน
ไอ้ลงเลยวะ
พอ
ไอ้จริงนี่ยอดอันนี้คุมไป
หน้าอะไรกัน
อันนี้ไม่เอาวะที่เอามาเนี่ย
แล้วมือน้ำหนักตอนนี้ได้เจ็ดสนามเต็มหมด
วะอ๋อ
พอเนี่ย
ตอนนี้
ไปไหม
ไปเจวีอาร์ก็อาร์เนี่ยอาร์ก็สู้ อาร์ก็สู้หรือ เรียกกัน
อุ้ยเข้ามาแล้ว
ไกลเนาะ น้ำหนักมันไม่ได้
จันลบครับ
โบเรานี่
anh như này rồi à?
ว่า
Anh tập cho vay anh chứ.
นอนแล้ววะ
วิ่งไป เอา วิ่งด้วยวิ่งช่วย เลื่อนอารุ่นไหน
เออ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้เรียบร้อยเจ็บแล้ว
នេះចេញវិញ
นี่จ้ะ
ស្លាកឯមើលធ្វើរកស្លាកចេញវិញ
เอาไปพรมเนี่ย ดูสิเอาออกก่อน
อ๋อมันได้แล้วดินี่
ได้อยู่แต่มัน
តែបញ្ចូលហើយ តែបញ្ចូល
ว่าเออนะ
เลยเลยเลย
ถอนมัน
อู้
<laughs> ยังไม่ตอกเลยวูเลย
เอ็ดเรื่องนี้แหละคาง
เกือบเสร็จแล้วเหลืออีกกี่ใบวะ หนึ่งสองสี่อีกสี่ใบครับ
แข็งแรงเลยวะ